เดี๋ยวมาดูรางวัลคนทำความดีนะครับเป็นอะไร
ครับสวัสดีครับ ช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูนะครับ
นี่ทางนี้เลย
มี FC
อ่านไม่ต่อเนื่องไม่งั้น
มอบเงินให้ลุงแห
เข้ากล้องด้วย
ความหมายจะเปลี่ยนนะ
วงเนาะ ฝากเงิน ผ่านร้านเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูครับผม
ลุงแหวงนะคะ
เอาตรงนี้ใช่ไหม
นี่คุณอะไรครับ
500 มอบให้ลุงแหวง
ทีมงานหมอปลามา
เนี่ยต้นนอกนะเริ่มแล้ว
คุณต้นข้าวมอบให้
เนาะ ครับ
ลูกน้อง
พี่แหวงนะครับ
ดู
กับลุงแหวง
เดี๋ยวไปกล้องจับหน่อย
ครับ
ขอบคุณคนต้นข้าวนะครับ
ห้า
ที่ให้รางวัลนะครับ
ตอนนี้ก็มามอบให้แล้วเนาะ
จะได้ให้ยายอุ่นใส่บาตรแจกขนมเลี้ยงขนมเด็กๆนะครับผมขอบคุณ
ฝาก
นะครับ
ครับ
ฟาน
ครับอันนี้ 500 บาท
ไม่มีลูกครับบ่าวแหวงแต่ว่ามาอยู่บ้านกกอกแล้วลูกดกเหลือเกิน
ร้านเจ๊น้อยเนาะ
ลูกดก
นะครับวันละ150 ครับ
พี่แหวงอวยพรเลย
ไม่ขอเขาก็มากอดเอว
ก็ขอให้ เจริญอายุอำนาจสุขภาระนะครับครับขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนนะครับจากเงิน500นะครับ
ครับขอบคุณ
คนที่ฝากมาชื่อยังไงนะครับคนที่ฝาก
ชื่
ชื่อน้องต้นข้าว
มา เอาน้องต้นข้าวครับผม
อน้องต้นข้าวน้องต้นข้าว
มา
น้องต้นข้าวนะครับ
ก็ได้ยินแค่ชื่อเนาะ
เรียก
ครับ
ไม่รู้ว่า
ต้นข้าวละ
ผม
คือใครอยู่ที่ไหนเนาะก็ขอบคุณน้องต้นข้าวนะครับครับ
ครับน้องต้นข้าวก็
นะครับ
FC ในเรานี่แหละครับ
คุณต้นข้าวนะครับมอบเงินให้พ่แหวง500
คนยืนนะครับอยู่ดีแหงี
บาทไว้ใช้จ่ายนะครับ
ไว้ใช้จ่ายไว้ให้เด็กขอ
ไว้ใช้จ่ายแล้วพี่แหวงก็ส่วนมากก็ไปแจกขนมเด็กอีก
ไว้ให้ลูกๆขอครับ
อ๋อ
นะครับ
ลูกนี่
ให้ลูกขอใช่ไหม
ถ้าขอไม่ได้เนี่ยโอ้ย50 บาทลุงแหวงบอกแทบร้องเลยครับกอด ว่าจะเดินไปในกอดขาเลยครับไม่ให้เดินไป
กอดแข้งกอดขาพา มาเล่นตรงนี้นะ ละ 30
เช้านี้เพิ่ม
อืม
30 นะขนมน้ำอะไร
เป็น 100นะครับผม
นะครับ
เด็ก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เยอะครับ
นะครับคุณเจที่รายงาน
มากนะครับขอบคุณคุณต้นข้าวนะครับ
ขอบคุณครับโชคดีมีความสุขครับผม
ขอบคุณผู้ใจดีนะครับที่สนับสนุนคนดีๆช่วยงานครับ
ครับผมขอบคุณ FC ที่มอบตังค์ให้บ่าวแหวงครับ500
ครับ ครับ
บาทครับผม
ไปแล้วแกก็ รับตังค์เรียบร้อยแล้วเนาะ
เอ้านะมีคนบอกว่า
ครับผม ไป
คุณเจโหดสวย นะ เจ
หนาว
สวยก็มีด้วย
กรุงเทพหนาวมากเหรอครับโอ้กรุงเทพยังหนาวอยู่เลยนี่ กอกแกเท่าไหร่กรุงเทพหนาวมากจากนี้กรุงเทพหนาวมาก
ตอนเช้าครับทักทายกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
คุณลำไพ ลุงแหวงขยันค่ะเท่าที่ดูใช่ครับผมก็ดูเขามาถ่ายเขา บ่อยๆเกือบทุกวันนี้นะครับเขาขยันครับรดน้ำต้นไม้ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู
ดินที่มันเป็นก้อนๆแต่ก็แดงนะครับ
ลุงแหวงครับ
อะไรบ้าง
มาลด
น้ำต้นไม้ครับเปิดน้ำมา
ต้นไม้ทุกวันครับผมลุงแหวง
อยากมาอยู่ประจำนะครับแล้วก็ อยากมีรายได้อยากทำช่อง YouTube ก็เดี๋ยวรอเขาบอกว่ากัปตันดับซิ่งจะเปลี่ยนชื่อให้ก็เลย ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เดี๋ยวเขาบอกเขา กัปตันเสนอให้ก่อน
บรรยากาศ รอบๆครับหลัง
หนาวไหมครับ มาจากไหนครับ กุชินา ดอกไม้แม่บัว ส่งดอกไม้
FC มานะครับ
กุชินารายหนาวเท่าที่นี่ไหมครับ
ใช่ใช่สวยอยู่แต่ว่า
23 องศาหนาวมาก
ตัว
ซะหน่อยนะครับ
FC ลุงพลจากกุชินารายณ์ครับ
เห็นเปล่ารถบอกลุงพลไปรับ
มาขอพร
ลุงพลไปไหนได้ถามบอลนุอีกที จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ บอลนุ
มา
ถามให้นะครับ
แล้ว
เดี๋ยวกรุงเทพหนาว59 องศาโอ้19 องศาก็หนาว หนาวแล้ว
ใจดีนะครับ
โอ้ย
บ่าวต๋อย
19 องศา
ก็ยังไม่บอกเหมือนกันนะครับว่าเป็นคนยังไงแต่รู้ว่าใจดีมากๆครับผม
ผมอยู่ได้ปกติอะผมร่างกายผมจะอยู่ที่27 องศา26 องศาผมก็เริ่มเย็นแล้วครับเชียงใหม่19 ถึง 20 องศา
ธัญพัฒน์ครับสวัสดีครับบ่าวต๋อยครับคิดทอดครับผมก็คิดทอด FC ทุกท่านเลยครับผม
โอ้ยกรุงเทพเท่าเชียงใหม่เลยเหรอครับ เช้านี้ กรุงเทพหนาวเท่าเชียงใหม่เนาะ 19 องศา 20 องศาเมื่อเช้าตื่นขึ้นมา
อันนี้ FC นะครับมาขอพรแต่เช้าเลยครับผม
เปิดดูโอ้โห 13 องศา เรียกจักกี้จักกี้ไป
มาจากจังหวัด
กี้บอก ไปก่อนยังไม่ไปไปสายๆเขาบอกโอ้โหหนาวจักกี้ไม่ไปเลย
อะไรเดี๋ยวบอกไป จากผู้ติดตาม รอย โอ้ขึ้นมา30คนนะครับประมาณนี้30กว่าท่านนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามบ่าวต่อยนะครับ
อ๋อ ไปหาพี่น้ำฟ้าแล้วครับลุงไปหาพี่น้ำฟ้า มีใครเอาตอไม้ที่ตัดออกมาฝากที่จอดรถ ตอไม้ตอนนี้นะครับตอนนอกเลยครับ จะเอาอะไรออกต้องถามลุงนะครับ ต้องดูวันที่ 10วันที่ 9 ถ้าจัดสถานที่ถ้ามันเกะกะก็คงต้องเอาออกนะ
ทักทายกันมาเรื่อยๆนะครับผม
คุณลำไพช่วยกันดัน
ทายกันเข้ามาครับ
แอด สายลุงพลด้วยนะคะ FC แอดช่องไหนที่ยอด
บ่าวต่อยก็จะ อยู่กับ FC นี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเช้านี้ก็
ไลค์ ยอด ลด ก็หยุดดันก่อนมาดันช่องที่ยอดไลค์ที่ยังน้อยขอบคุณมากนะครับ
ต้นฟ้าพาเพลินครับผม
คุณลำไพครับ
ก็ ทักทายกันนะครับ
อ๋อพี่น้ำฟ้ามาวันนี้นะครับ
อยู่แล้วให้บ่าวต่อยให้ถ่ายภาพตรงไหนครับนี่ครับ
อ๋อครับครับไปหาพี่น้ำฟ้านะครับ สวัสดีจากเบลเยียมคุณจอยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อนุวัฒน์สวัสัดีค่ะเขาบอกไม่เสียงแตก
สวัสดีคร บ ไม่เสียงแตกก็ลดเสียงสิครับ ไม่เสียงแตกไม่ได้ใช้อ่ะ
เดี๋ยว
ไม่อยู่ไหน
ไอ้ตัวนี้อยู่นี่แหละ บอกเสียงแตกเหมือนสัญญาณเสียงไม่ดี
คุณรัฐครับสวัสดีครับผมคุณรัฐ
เดี๋ยวเสียบก่อน
เป็นยังไงครับใครอยู่ทางไหนหนาวบ้างครับผม
เลือกเสียบก่อน ดีค่ะป้าได้ยินได้ยินใช่อันนี้ป้าเสียบแบบนี้นะเดี๋ยวลองใช้บลูทูธหน่อยเนาะ
ประมา ณ 10 องศา ครับ
ครับ FC ก็มาขอพรตั้งแต่เช้าเนาะ มาขอพรจาก เจ้าแม่โสระพี ครับ จากกาฬสินธุ์ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เจ๊น้อยด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊น้อยด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ